สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนประถมวัยนะคะ โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในสาระการเรียนรู้ที่สี่นะคะ
กลางคืนสุขสันต์กลางวันหรรษานะคะอ่าวันนี้ก็จะ เจอกันใน เรื่องที่สามนะคะ กิจกรรมที่ทำในเวลากลางวันและเวลากลางคืนค่ะ
เรามาดูความหมายของกิจกรรมที่ทำในเวลากลางวันและก็กลางคืนนะคะ กิจกรรมนะก็คืองานหรือหน่วยทำเพื่อให้ได้ผลผลิตทั้งในรูปแบบของผลิตภัณฑ์หรือบริการโดยที่ทำนั้นนะคะ มีการมอบหมายให้ผู้รับผิดชอบทำนะคะ กิจกรรมจึงเป็นผลพวงจากการผสมผสานนะคะ เทคโนโลยีแรงงานวิธีการสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ เข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดว่าตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการหรือกิจกรรมจะเป็นตัวสะท้อนนะคะของ ของวัตถุประสงค์ที่เราจะทำในในสิ่งสิ่งนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
คน
กิจกรรมนะคะ ที่ทำในกลางวันและก็กลางคืนนะคะ กิจกรรมที่ทำในกลางวันนะคะ มีหลากหลายอย่างมากมายเลยค่ะคุณครูจอร์จอ่าเด็กๆ
อ่ากิจกรรมในเวลาที่เด็กๆทำในกลางวันนะคะอ่าอย่างเช่น เวลาเรียน
นะ
ปกตินะคะอ่า
ใช่นะคะหากเปิดเรียนออนไซต์ปกตินะคะ กิจกรรมที่เด็กๆจะต้องทำในกลางวันก็คือการมาโรง
มาโรงเรียนนะคะ
เรียนนะคะอ่าเรามาเรียนหนังสือนะคะ เพื่อเก็บเกี่ยวความรู้นะคะ หลังจากเรียนเราก็ทำกิจกรรมต่างๆใช่ไหมคะครูจอร์จอย่างเล่นเล่นกับเพ
อ่า เล่นกับื่เพื่อนรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ
อน อ่า ใช่ค่ะ
อ่า
หรือทำกิจกรรมต่างๆนอกเหนือจากนั้นนะคะ หรือจะเป็นวันหยุดเด็กๆก็อาจจะไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่
อ่า
หรือกิจกรรมทำอาหารทำอย่างอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนกลางคืนล่ะคะคุณครูจอร์จ
อ่าส่วนกลางคืนนะคะเด็กๆก็ได้เวลาพักผ่อนนะคะเพราะว่าในในเวลากลางวันเนี่ยเด็กๆได้ใช้พลังงานไปเยอะเลยในการเล่นกับเพื่อนหรือว่าในการกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุขในช่วงเวลากลางวันค่ะ
ใช่ค่ะ เวลากลางคืนนะคะ คือเวลาที่ให้ทำให้ร่างกายนะคะ ได้หยุดพักผ่อนนะคะ เพราะกลางวันนะคะ ร่างกายคนเราอะค่ะ เราใช้ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ หากร่างกายไม่ได้ถูกพักผ่อนนะคะ เราก็จะเกิดผลกระทบต่างๆตามมาใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ อ่าจะทำให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นได้ง่ายนะคะ
ค่ะ แล้วก็หากเด็กๆนะคะ ใช้เวลาในกลางวันน่ะนอนจนเยอะแล้วก็กลางคืนเด็กๆไม่นอนเนี่ยค่ะ จะทำให้ระบบในร่างกายเราอะแปรปรวนได้นะคะ เพราะว่าเวลานอนเวลาพักผ่อนต้องเป็นเวลากลางคืนเท่านั้นนะคะอ่าคุณครูก็ให้ความหมายของกิจกรรมที่ทำในกลางวันแล้วก็กลางคืนแล้วนะคะ
คืน
เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของวันนี้กันดีกว่าค่ะใบงานของวันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ อ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษของคำว่ากลางวันแล้วก็กลางคืนคืออะไร แล้วก็อ่านออกเสียงคำศัพท์ตามรูป ตามครูแล้วก็เขียนตามคำคำตามรอยประให้ถูกต้องนะคะอ่า กิจกรรมกลางวันเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะกลางวัน
อ่ากลางวันนะคะ
เราจะอ่านว่า
เรียกอ่านว่า day
day นะคะ D A Y นะคะ
อ่า D day นะคะ
day
D day
อ่าส่วนกลางคืนนะคะคุณครูจอร์จ
อ่า night
night นะคะ N I G H T นะคะ
อ่า
โอ้อ่านว่า
N night ค่ะ
night นะคะอ่าหลังจากที่เราอ่านศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาเขียนคำศัพท์นะคะคำว่า day นะคะ โดยมีตัวอักษรตัว D
พิมพ์ใหญ่นะคะอ่า
A Y นะคะ แล้วก็ night นะคะ N I G H T นะคะ อ่านว่า
อ่า
night นะคะ
ไหน
ซึ่งแปลว่ากลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชาคณิตศาสตร์เลยค่ะคุณครูจอร์จเราก็ยังอยู่ในแคปซูลการบวกเลขเหมือนเดิม
อ้าว ใช่ค่ะ อ้าว การบวกเลขในแคปซูลเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆก็ทำมาน่าจะชินแล้วนะคะ อ่า โดยการบวกเลข อ่า นับเลขด้านบนก่อนนะคะ
ส่วนด้านบนนะคะอ่าเราดูหัวใจมีกี่ดวงคะ
อ่า อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อ่าแคปซูลส่วนด้านบนนะคะ มีแปดดวงด้วยกันนะคะ เราก็เขียนเลขแปดที่ช่องว่างเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแคปซูลด้านล่างกันค่ะ
อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่าคุณครูจอดนับได้ห้าดวงนะคะ แคปซูลข้างล่างมีห้าดวงนะคะ เรานำแปดมาบวกกับห้าค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือเท่าไหร่คะ
อ่า แปดบวกห้านะคะ
เราจะได้ผลลัพธ์สองหลักด้วยกันก็คือสิบสามนะคะสิบสามก็จะมีเลขหนึ่งกับเลข
อ่า สามค่ะ
สามด้วยกันนะคะอ่าส่วนแคปซูลอื่นนะคะ ให้เด็กๆไปบวกเลขเหมือนเดิมเลยนะคะ ทั้งสองส่วนแล้วก็นำมาบวกกัน เราก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะคะ เด็กๆนะคะ ใช้อุปกรณ์เสริมได้เลยใช่ไหมคะคุณครูจอร์จในการบวกเลขนะคะ
ใช่ค่ะได้ อ่า อย่างเช่นสีหรือว่าดินสอนะคะ ที่เด็กๆหาได้นะคะ
อ่าเรามาใช้ตัวช่วยนะคะบางทีเด็กๆนับคนเดียวอ่านิ้วอาจจะไม่พอ
ใช่
เราจะใช้อุปกรณ์เสริมนะคะที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ เอามาบวกเลขนะคะ เราจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการเลยนะคะ เด็กๆอ่าวันนี้นะคะคุณครูแพรและคุณครูจอร์จนะคะ ก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปการสอนถัดไปนะคะ วันนี้คุณแพรครูจอร์จสวัสดีค่ะ